นะครับเพียงแต่ขอร้องให้สื่อมวลชนนั้นได้สื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นำสู่ พี่น้องประชาชน นิสิตนักศึกษา
วันนี้ที่กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก
เรา นักเรียนเขาเรียนในประเทศไทยกันส่วนใหญ่ นะครับ
และเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
จบก็จบที่นี่ รับปริญญาบัตรจากพระบรมวงศานุวงศ์หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนของกองทัพว่า เป็นทหารอาชีพไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
เรา เติบโตกันรับไม่ได้
และจะยืนเคียงข้างประชาชน
ไม่เคยยอมรับกระบวนการ
ยกทฤษฎีต่างชาติดัดจริต
แล้วเราจะอยู่กันได้ยังไง
คิดเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ในเมื่อ ศาลสูงศาลฎีกา
จี้ให้ทุกฝ่ายหยุดวาทกรรมแบ่งแยกประชาธิปไตยกับเผด็จการห
ถือว่าเป็น ผู้ทรง่
วงเป็นตัวจุดชนวนสุมไฟสงครามกลางเมือง
อำนาจ ด้านการยุติธรรมสูงสุดของประเทศ
พร้อมยอมรับทหารอ่อนสงครามโซเชียลเหน็บคนหนีคดีไม่ยอมรับกติกาของสังคม
จุดยืนไปแล้วทุกอย่างเรายอมรับกติกาทุกอย่าง นะผมผมก็พูดไปแล้วว่าเรายอมรับกติกาทุกอย่างกองทัพไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้กองทัพเป็นกองทัพของประชาชนนะผมอยากจะให้ ลงมาดูว่าทุกวันนี้กองทัพมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปขนาดไหนนะครับผมอยากให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ทันทีนะแล้วก็ไม่ต้องถามแล้วว่ากองทัพจะไปอะไรยังไงนะครับจะมีปฏิวัติรัฐประหารไหมอะไรไหมมันเป็นวาทกรรมเดิมๆที่ถูกเอามาถามแล้วถามเล่าถามแล้วถามเล่าแล้วก็เอาคำเนี้ยไปทำให้ เด็ก ที่มันยังไม่รับรู้อะไรมากมายนะก็เกิดความเฮ้ยกองทัพมันไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ผมถาม ทุกวันนี้ใครเนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนพี่น้องที่เดือดร้อนเนี่ยใคร นะครับ ต่างชาติเขามีแต่ชื่นชม แต่ที่เขาขำเนี่ยเขาขำเออเว้ย แม่งตีกันเองทะเลาะกันเองเออดีเว้ยเศรษฐกิจจะได้พังไง แล้วใครได้ดีนะคนอยู่ต่างประเทศมีความสุขสบายอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำ วันนี้ผมจะพูดกับสื่อต่างชาติด้วยผมเชิญสื่อต่างชาติมาผมจะถามว่า ทุกวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยถ้ามันเกิดขึ้นมีคนแบบประเภทอย่างนี้เนี่ย นะ อยู่ในประเทศคุณบ้างแล้วทำอย่างเงี้ยต่างชาติจะรู้สึกอย่างไรผมอยากฟังคำตอบไม่ว่าจะเป็นคำตอบสื่อคนไหน แต่ที่ยืนอยู่นี้นี่คนไทยด้วยกันผมถามคนไทย คนรวยคนมีอำนาจไม่ต้องติดคุกหรือยังไง ไม่ยอมรับกติกาหรือยังไง นะ แล้วคนที่เขามีเงินมีอำนาจแล้วที่เขาติดคุกเนี่ย ทำไมไม่ดูตัวอย่างไม่สงสารเขาบ้าง ทำไมเขายอมรับ ไปเลิกต้องไปทำงานแล้ว
ขอบคุณค่ะ